ยกเดไว้ลอยลอยท่วมโอ้โห
โอ
ขึ้นไป้แช่เลยครับลูกนี้
ไทยเจริญได้แต้ม
ขึ้นลูกนี้สุดจัดครับ
โอ้ สุดๆครับฟิตจริงๆครับ
ประชาชนทั่วไปสี่ทีมสุดท้ายครับ
เมื่อคืนนี้นอนห้องแอร์ครับสบายเลย
สโมสรได้แต้ม
สองวันครับเดินทางกลับ ไปกลับสิบห้าร้อยนะครับบวกหารที่ตัวเอง
สิบหก
ห้าสามห้าสามตัวฟุก
ห้าสามเจ้าปุ๊ก นำอยู่สองเมตร ปัดย้อนโอ้โห
กระท่อมบาได้แต้ม
พี่พีชเล่นลูกตาตะข่ายกองบริหารได้แต้ม
มีบางคนถามว่า ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ ตอนนี้ลดไปโลกว่า เตะนานๆนะครับช่วงแดดๆเตะนานๆเลย
หกสิบเอ็ด
สี่ห้า
สี่ห้าครับกระท่อมบาครับ เจ้าโอเขาน้ำหนัก
กองบริหารได้
เสิร์ฟดีเปิดซ้ายดี ยกเองเป๊เป้จุ๋ยเรียบร้อยครับลูกนี้
กระท่อมบาได้แต้ม
ลูกที่เขาไม่ถนัดนะครับ รอแล้วกลางครับโดนแดดก็มีประสิทธิภาพนิดหน่อยครับผม
สิบสอง หก
ให้เสียงภาคโดยหมอลำไก่น้อยครับ
โอ้โหครับมี เอฟ ซี มาถ่ายเซลฟี่ผมไม่ถนัดเลย
ประจำที่ครับ
เข้าไปชมกันได้ใน YouTube ซิงเกิลใหม่ที่เราออกอยู่จีจูบจิ๋มที่ริมบึงครับยัง
งานเข้าซะแล้ว จูบต่ำเลยกัน
จูบต่ำ
กลับไปที่สนามของเราครับผม เจ้าปุ๊กจะเป็นฝ่ายส่งครับ
หก
ห้าเท่า
ห้าต่อห้าครับเจ้าปุ๊กเสิร์ฟมาเปิดเข่าสวย ยกลอยลอยเตะท่วมโอ้โห
ท่อมบาได้แต้ม
สะใจกองเชียร์ครับ พี่ไปไหนหนูไปด้วยครับผม
มีเปอร์เซ็นต์ไปชิงชัยครับ
ถือว่า
ประชาชนทั่วไปครับกระท่อมบาร์
สูสีมากครับ พี่แดงอัดฉีดไปหนึ่งเมาครับใครชนะแบบนี้เข้าชิงชนะเลิศ
เล่นได้ดีเหลือเกินครับปีนี้
อีกเซตเป็นสี่ สิบสี่หก
หก ห้า
หกห้าครับ
แซงจนได้ครับกระท่อมบาร์
ปั่นหยอดมาเป๊ะเป้หนึ่งเป๊ะเป้สองร้อยร้อยตุ้มติด
เออปาน
ไทยเจริญได้แต้ม
เจ็ดสิบสี่
ทุกคนต้องดูกรรมการนะครับอย่าดูผู้บรรยาย หกต่อหกครับสูสี
เป็นคู่ที่สูสีครับ
จะพุ่งเสิร์ฟดีเปิดอยู่ยังอยู่ไอรอนมาลอยลอยตุ้มเบาๆโอ้โห
กระท่อมบาได้แต้ม
เจ้าฟุกไม่มีเมียนะครับเล่นว่าวครับถือว่าให้อภัยนะครับ หลุยบ้านหอยเอิญสุย
กระท่อมบาเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ยกซ้ายขึ้นนะครับถนัดขวาขวาพอดียกซ้ายรับไม่โดน
ประจำที่ครับ
มันมากัดไปไร
ประจำที่ครับประจำที่ครับ
กัดขึ้นทงกันหามัน
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกกระท่อมบานำหนึ่งเมตรครับ โอ้โห
ชัยเจริญได้แต้ม
เตะลูกนี้ครับแหม
ควาย ลูกเตะ
แมคโครต้องมารีบมาขุดเลย
ลูกเตะควายตาย
ท่อมบาเป็นตัวผู้เล่นครับ
โอ้โหครับปะโท พี่ครับผมพอดีปิดโฆษณาผมไม่ได้ดู
เจ็ด เท่า
เจ็ดต่อเจ็ดครับ เปิดดี ยกพันคำเร็วตุ้มโอ้โหโอ้โห
กระท่อมบาได้แต้ม
ไม่ผ่านขาใหญ่ผมนะครับผมติดขาใหญ่พอดี
นำแปดต่อเจ็ดครับกระท่อมบาร์
เจ้าโอปัญญาเปิดดีเอเป้ยกมา พอดีโอ้โหลำใหญ่ครับ
ชัยเจริญได้แต้ม
เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับ
หมดเวลาพักครับ
โอ้โหฟิตจริงๆ
นักกีฬาพร้อม
โอ้โหครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่สองครับ
พี่ไม่ยอม